กำลังงามๆครับ ได้ ครับพี่น้องครับอยู่กับช่องแป๊ปซี่อีสานต่างถิ่นครับมาพบมาพ้อกันได้แล้วครับพี่น้องมื้อนี้สิพาไปหางลวดครับ หางไว้เตเว้นนะครับงานหลายครับพักนี้ ไปติดตาม น้ำกันครับว่าสีเป็นแนวใด ครับผม ครับพี่น้องผมตอนนี้เขากับมาหอดหมายแล้วครับ เนี่ยครับหมายเขา มาหอดหมายแล้วครับไปติดตามไปน้ำกันครับผม นี่ครับพี่น้องครับหลังแรกเขา นี่พี่น้องเห็นทางมันปะ นี่ ทางมัน เอา นี่ครับหมายเขา เป็นไม้ทุ่งนาครับ ทุ่งนานี่ครับ นี่ครับลักษณะมันสิเป็นแบบนี้ครับ กะสิหนูตัวบ่ใหญ่หรอกครับอาจจะเป็นหนูตีนต่ำประมาณนี้แหละครับเอา ผมสิให้พี่น้อง มาเบิ่งตอนยามที่เดียวเลยก็ได้ครับเดี๋ยวผมสิใส่ไปแล้วก็สิถ่ายให้เบิ่งนะพี่น้องเนาะมาผู้เดียวมันลำบากในจังน้อยครับติดตามยาวไปครับกับช่องแป๊ปซี่อีสานต่างถิ่นไผสิว่าหยังครับผมครับพี่น้องครับเบิ่งครับเบิ่งทางมัน นี่ครับพี่น้องเห็นบ่อาจจะบ่ชัดเจนเนี่ยเห็นบ่นี่ครับ นี่ละทางเป็นร่องนี่แล้วครับ เบิ่งมันมา เบิ่ง เห็นบ่ครับเอาเบิ่งนี่ก็ได้นี่พี่น้อง นะ แดดมันส่องครับเป็นแนวใดบุเห็นบ่ครับ นี่ครับ เห็นบ่ เอา แนวใดเดี๋ยวให้เบิ่ง เอาครับพี่น้องเบิ่งครับพี่น้องเบิ่งทางมันครับ นี่แหละครับ พี่น้องเห็นลวดบ่ที่ใส่ไว้ นี่แหละครับพี่น้องครับ เอาติดตามยาวไปครับพี่น้อง บัดนี้สีใส่ไปเลยครับแล้วก็ใส่แล้วจังสี ให้เบิ้งแล้วก็บัดพยายามหมดแล้วครับพี่น้องเอาติดตามยาวไปครับไผสิว่าหยัง ตอนนี้ครับเขาก็ดักเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับหลังสุดท้ายเขาครับ ลองเบิ่งทางมัน เห็นบ่เดี๋ยวให้เบิ่งครับ นี่เด้ทางมันครับพี่น้อง นี่แหละครับหนูบ่ใหญ่หรอกครับคิดว่าเขาต้องเป็นนุ่มนี่แหละคิดว่า เอาเนี่ยครับเขาดักเงาไปนี่ครับ ตอนนี้ดักบ่เบิดครับ น่าที่ได้ประมาณ 8-9 หลังนี่แหละครับ เอา มื้ออื่นมาติดตามน้ำกันครับพี่น้องครับมาลุ้นน้ำกันมื้ออื่นเช้าครับสำหรับมื้อนี้ให้มีการพักผ่อนที่ดีสวัสดีครับ ครับพี่น้องครับบรรยากาศตอนเช้าๆครับ สุดยอดครับ360องศาของบ้านน้อยเขาครับ นั่นครับคอกควาย ที่มันออกลูกเมื่อวานเนี่ยครับ สวัสดีครับพี่น้องครับอยู่กับช่องแป๊ปซี่อีสานต่างถิ่นมาพบมาพ้อกันอีกแล้วครับมื้อนี้ เฮาสิพาไปยามมุงลวดที่เฮาใส่ไว้เมื่อวานนี่แหละครับพี่น้อง ไปติดตามกันว่าสิมานบ่มานเนาะพี่น้องเนาะไปครับติดตามยาวไปครับ เบิ่งครับบรรยากาศเช้าๆครับ นี่ครับ เห็นบ่คอกควายที่มันออกลูกเมื่อวานนี่ครับ โอเคติดตามยาวไปนำกันครับ ครับพี่น้องครับตอนนี้เฮากลับมาฮอดไม้เฮาแล้วนะครับ ไปติดตามยาวไปนำกันครับว่าสิมานบ่มานสิเป็นจังใด ครับผม เอาครับเฮาก็ฮอดหลังแรกของเฮาแล้วครับไปเบิ่งนำกันครับ ว่าสิมานบ่มาน ไม่มีอะไรครับ ไม่พี่น้อง มีร่องรอยการส้นอยู่ดิ โอ้แล่นต่ำบ่วงอยู่บ่เข่าครับ บ่วงเบี้ยวอยู่บ่วงเบี้ยวอยู่เอา ไป บ่วงเบี้ยวเลยเดี๋ยวสิให้เบิ่ง นั่นครับ บ่วงเบี้ยวเลยบ่วงเบี้ยวเลยเอาไว้นี่ก่อนเดี๋ยวเขาจะมาเอาเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งหลังอื่นต่อ ไป โอ้ หลังที่สอง หลังที่สองกระตำครับพี่น้อง เอ้ามันตัวน้อยดิยังไง ฮะ หลังที่สองกระตำ ลูดเลื่อนครับฮะ เห็นปะ หลังที่สองกับลูดเลื่อน นี่ครับ ลูดลูดลูดหลังที่สองกับลูดลูด นี่ครับหลังที่สองครับพี่น้องเห็นปะ ลูดเลื่อน นี่ครับ ลูดเลื่อน เอาไว้นี่ก่อน ไป ติดตามต่อไปครับ มันต้องถืกนะบ่หลังใดกับหลังหนึงแล้ววะ หลังที่สาม หลังนี่ถืกแน่นอนครับพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่ บ่แม่นขาดบ่พี่น้อง โอ้ตายพี่น้อง นี่ ถืกแล้วพี่น้องนี่เห็นแต่หัวนี่ พี่น้องเห็นอยู่บ่นะ มันแรงๆอยู่นะ เอาแล้วพี่น้องนั่น โอ้ยงามเลยพี่น้องงาม โตงามอยู่พี่น้อง เห็นบ่ครับผม ว่าแล้วตัวมันต้องโดนจักโต โตใส่ได้อยู่ที่พี่น้อง เอา ขออนุญาตเก็บหนูก่อนครับ ตายไป โอ้ยตายแค่แล้วพี่น้องเอ้ย มันดิ้นไหมนะ โอ้ยยิงแขวแกกแซก เอากำลังเป็นนุ่มนี่แหละพี่น้องเอาไว้นี่ก่อนเนาะ เขายังมาเอาเขาไปเบิ้ง ตัวอื่นก่อนครับ เอา ได้แล้วหนึ่งแต้มครับพี่น้องครับ ไปต่อครับไปต่อ รังที่สอง ไม่มีอะไร ไม่รูดไม่เลือดนี่ครับหลังที่สองเดี๋ยวเขายังมาเจ็บครับ ไปโอ้ยเธอเบิ่งทั้งตื่นเต้น หลังนี่เป็นตัวที่สองแห่งฤดูกาลครับที่ผมห่างครับพี่น้อง ตัวที่สองครับ เอา แนวใดล่ะนี่ครับ มัดไว้นี่ โอ้เฮ้ย ต่ำอยู่พี่น้องบ่ถือ บ่เข่าบ่วงอะฮะ วะ ต่ำบ่วงไปเลยเด้เกาะขาไปดิเห็นไหม เอ๊ะมันเกาะขาไปเลย เอาโมยังเอาได้เราแต้มนึง เสียเราอีกบัดนี้ เดี๋ยว สิลงมองบ่ เอาจังมาแก่มือมันไหมพี่น้อง ไปอ้าว หลังนี่ถืออีกแล้วครับ นั่งกูดจูดจนพี่น้องเห็นไหม นี่ อ้าวเรียบร้อยครับ เรียบร้อยตัวที่สองครับ พี่น้องเห็นอยู่บ่สองครับสอง กำลังงามๆครับ สองตัวกำลังงามๆครับพี่น้องนานเห็นบ่ครับผม เอา บ่มีโนใส่ เดี๋ยวขอเอาไว้นี่ก่อน พยายามตัวไม่ก่อนเด้อครับพี่น้องเด้อ โอ้สองตัวแล้วสองตัวแล้ว หนูบ่ใหญ่หรอกครับกำลังเป็นบ่าวครับพี่น้อง เอา ขออนุญาตไปเบิ่งตัวใหม่ก่อนครับ ไปครับจังมาเจ็บครับ บ่หลุดดอกตัวบ่ใหญ่ มา ตื่นเต้นเด้สองหรอ หลังนี้ ต่ำอีกครับพี่น้อง เฮ้ย บอกง่ายๆก็ต่ำเหยียบสู้หลังอะครับนี่ครับลูดเกือบสู้หลังเลยแต่บ่ถือบ่เป็นหยัง เดี๋ยวเขายังมาเจ็บครับ พี่น้องเห็นบ่ลูดเกือบทุกหลังเลย เห็นไหม แต่บ่ถือไปต่อครับ มันต้องมี สามตัวขึ้นว่า <laughs> หลังนี้ก็ต่ำไหม ฮะพี่น้อง หลังนี้ก็ต่ำไหม ฮะ ต่ำเลยพี่น้อง บ่ถือบ่เป็นหยังมันก็อาจติดตัวเดียวกันแต่ไปถืออยู่หันก็ได้ เอา ไปต่อครับไปต่อ จังมาเจ็บ ไปต่อเห็นบ่ครับ หมายเฮา หมายเฮา อ้าว เอาอีกแล้ว นั่งกอดจอดเฝ้าหลักอยู่พี่น้องเห็นบ่ มันเห็นตัวบ่ใหญ่พี่น้อง 3 แต้มแล้วครับ 3 แต้มแล้ว 3 แต้มแล้วพี่น้อง นั่นพี่น้องเห็นอยู่บ่ 3 แต้มแล้วเด้ มันเห็นตัวบ่ใหญ่ครับ 3 แต้มแล้วพี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่ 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 3 แต้มแล้วครับ โอ้ มื้อนี้หมานครับพี่น้อง ใส่ประมาณ 8 หลังได้ 3 แต้มแล้วครับ หมาน หมานครับ หมาน ไปยามให้เบิดก่อนครับพี่น้อง เขาจะกลับมาเก็บเนาะ มันตัวบ่ใหญ่หรอกครับ มันตัวบ่ใหญ่ น่าสิเป็นหนูตีนต่ำหรือว่าหนูพุกน้อย หรือว่าอิหยังบ่ฮู้จักคือกันครับ มันตัวบ่ใหญ่ น่าสิลูกมันครับ เอ้า พี่น้องเบิ่งยังไง น่าสิลูกมันครับ น่าสิลูกมัน เอา ไปก่อน ไปก่อน ไปเบิ่งเห็นเบิดก่อนเนาะ เอายังกลับมาเก็บเนาะพี่น้องเนาะ ไป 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 เอา บ่แม่นเบิดแล้วบ่ อันนี้ของเก่าวะ โอ้ หลังสุดท้ายแล้ววะนี่ เอา หลังสุดท้ายแล้วครับ เดี๋ยว เอา หลังสุดท้าย หลังสุดท้ายนี่ดี หลังหนึ่ง หลังนี้ก็ไม่มีอะไร อ่ะ ครับพี่น้องครับ บัดที่นี่ขออนุญาตเก็บหนูก่อนเด้อครับ เอา ขออนุญาตเก็บหนู เดี๋ยวมาสรุปแต้มให้เบิ่งครับผม ครับพี่น้องครับ สรุปครับ อุ้ย อุ้ย สิไปไสหรอ ครับ ครับ พี่น้อง สรุปครับ 8 หลังครับพี่น้อง ได้หนู 3 ตัวครับ แต่ว่าตัวบ่ใหญ่กำลังเป็นหนุ่มนี่นะครับ เอา พี่น้อง สำหรับมื้อนี้ครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชม ขอให้พี่น้องเบิ่งคลิปให้จบเด้อครับ แล้วก็ฝากกดหมากกระดิ่งให้แน่ครับ กดติดตาม เพื่อเป็นการแจ้งเตือนเนาะครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่น้องครับ